อ้าว มื้อนี้นะครับ ช่องเกษตรกรมีสุขเฮากับมาอยู่ทงอยู่ทานะครับ มื้อนี้ว่าสิปลูกมันญี่ปุ่นไว้ถ้ากินพี่น้อง นี่ล่ะ ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุม ขนาดกะ 30 คูณ 30 นะครับ กว้าง 30 ลึก 30 นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมนะครับ หลังจากที่ส่งเข้ากันแล้วนะครับ ก็คูนดินให้มันเป็นจ่อมก่อมจังซี่แหละนี่ นี่นะครับ ที่ผสมกะผสมปุ๋ยคอกนะครับ ให้เข้ากันซะก่อน เป็นฮองพื้นข้างล่างนะครับ ซุมื้อนี้ก็ปลูกกินเองครับพี่น้อง ปลอดภัยเนาะ เป็นอินทรีย์ บ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ หลังจากผสมดินแล้วจังซี่แหละนี่แล้วก็เฮากะคูนดินขึ้นนะครับจักหน่อย ระยะห่างที่ปลูกก็ประมาณหลุมละเมตรนะครับนะ ระยะห่าง มันที่เฮาเป็นใส่เป็นพันธุ์ก็สิเป็นมันญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นมันญี่ปุ่นออกเนื้อมันก็สิออกสีม่วงๆนะครับ แซ่บตัวละ นั่นก็มื้อนี้ก็เลยลงทุนมาปลูกแล้วมื้อนี้นะครับ ส่งต้องหมักดินให้มันได้ซะก่อนนะครับ จักหน่อยเฮาก็สิเป็นขั้นตอนการปลูก อันนี้การผสมดินซะก่อนนะครับ ปลูกบ่หลายดอกครับพี่น้อง ปลูกประมาณจักนี่แหละ ไปนำร่องคูกล้วยนี่แหละนี่นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็ปลูกมันไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง หลังจากนี้ซุมาเฮา หลังจากพูนดินแบบนี้ หลังจากผสมดินได้แล้วแบบนี้นะครับ เฮาก็จังสิเอาพันธุ์มาปลูกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการผสมดินก็เห็นไปแล้วนะครับ พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปลูก เอาขั้นตอนการปลูกนะครับ นี่แหละก็เหน็บไปซื่อๆนี่แหละนี่ เหน็บจัก 3-4 ยอดในกันแตกเนาะพี่น้อง 3-4 ยอด ให้มันเป็นหัวหลายๆ ลงหัวหลายๆ ให้มันได้อยู่ได้กินได้เพิ่นว่า ให้ได้กินได้ทานครับผม แค่นี้แหละครับก็แล้วเลยได้นี่ขั้นตอนการปลูกมันญี่ปุ่นนี่ครับผม กันถ้าเดี๋ยวคลิปพูดละขุดหัวพูดละจังสิถ่ายอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปสำหรับ EP มันญี่ปุ่น EP 1ของมันญี่ปุ่นกับเพียงเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ